สวัสดีค่ะ Madame Ann ค่ะ วันนี้นะคะ Madame Ann จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตัวยังไงให้ดูแบบว่าสวยเหมาะกับวัย แล้วก็เหมาะกับลุคคุณแม่อย่างเรา อย่างที่รู้ๆกันดีอยู่แล้วนะคะว่าคุณแม่แม่ส่วนใหญ่มีความกังวลกับหุ่นและรูปร่างของตัวเอง ก็คิดดูสิว่าเราท้องเนาะแบกท้องลูกมาตั้งเก้าเดือนใช่ไหมพุงหน้าท้องที่เราแบบกระชับ firm firm เนี่ยมันก็กลายเป็นแบบลูกโป่งยืดขึ้นมาจะบอกว่าทุกวันนี้หุ่นแอนก็ไม่ได้แบบว่าดีเหมือนตอนสมัยสาวๆที่ก่อนท้องนะคะ คือตอนนี้พุงยังมีความแบบย้วยแล้วก็นิ่มไม่กระชับมากๆเลย แต่ว่าแอนก็จะมีการวิธีแต่งตัวเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วก็พรางจุดบกพร่องของเรา แต่ก่อนอื่นก่อนเดี๋ยวเรามาฟังก่อนแล้วกันเนาะว่าหุ่นแอนเนี่ยไม่ดีตรงไหนบ้าง เอาจริงๆมีดีน้อยมากเลย เริ่มแรกนะคะก็คือต้นแขนแอนใหญ่มากนี่จะให้ดูจริงๆคือแบบ ใหญ่จริงๆนะคะ แต่ว่าแอนก็ไม่กลัวที่จะแบบใส่เสื้อแขนกุดได้ตลอดเวลา เพราะแอนรู้สึกว่าถ้ายิ่งเราใส่ปิดบังแขน ถ้าไม่ใช่แบบแขนยาวไปเลย ใส่ครึ่งๆกลางๆมันจะยิ่งทำให้แอนดูอ้วนอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งการเลือกทรงแขนของเสื้อผ้าก็มีส่วนสำคัญมากๆเลย อันนั้นเดี๋ยวเราไปพูดในรายละเอียดของแต่ละชุดกันอีกทีนึงเนาะ ส่วนที่สองที่แบบไม่พอใจมากๆเลยก็คือพุง คือเนื่องจากแบบลูกสองคนแล้วนะคะ แต่ว่าพุงก็ยังมีความย้วยอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็รักษาหุ่นให้ดีพอประมาณนึง แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่แบบว่ากระชับที่แบบนั่งแล้วจะไม่มีอะไรกองออกมาเลย มันก็ไม่ใช่ ส่วนที่สามเนี่ยก็คือ ต้นขาของแอนที่แบบเรียกได้ว่าใหญ่เลยแหละ เพราะเป็นคนแบบต้นขาใหญ่ต้นแขนใหญ่มาตั้งแต่เกิดนะคะ ลดยังไงส่วนนี้ก็คือลงช้าที่สุดแถมเวลาอ้วนขึ้นมาเนี่ยอ้วนส่วนต้นแขนต้นขามาก่อนเลย เพราะฉะนั้นคือเป็นอะไรที่ลดยากมากๆ เราก็เลยจะใช้วิธีการใส่เสื้อผ้าอำพรางหุ่นเรานั่นเองค่ะ อ่าเรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยแอนจะมาพูดถึงชุดทั้งหมด ห้า แบบ ห้า สไตล์ที่แอนคิดว่าเอ้ยมันเหมาะกับตัวแอน แล้วมันก็เป็นอะไรที่กว้างๆที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้หมดนะคะ โดยเฉพาะหุ่นคุณแม่ๆที่แบบว่าหน้าอกฟีบสะโพกใหญ่พุงย้วยอย่างเราอะไรประมาณนี้ค่ะอ่าเรามาเริ่มกันชุดที่หนึ่งเลยนะคะ ชุดแรกเนื่องจากแอนเป็นคนที่ความสูงไม่มากนะคะ ก็คือจริงๆสูงแค่ตามมาตรฐานหญิงไทย ซึ่งก็ถือว่าโอเคไม่ได้เตี้ยเกินไป ส่วนสูงแอนตอนนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตรนะคะ ก็ถือได้ว่ากลางๆนะคะ แต่ว่าก็ถ้าเทียบสัดส่วนแล้วก็ขาเนี่ยเราไม่ได้ดูเพรียวยาวอะไรเงี้ย ถ้าเราใส่ชุดแรกเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยพรางหุ่นให้เราดูดีขึ้น เพราะฉะนั้นชุดแรกที่แอนเอามานำเสนอก็คือชุดจัมป์สูทขายาวค่ะ ชุดจัมป์สูทขายาวที่แอนจะเอามาวันนี้เนี่ยแอนเลือกใช้ชุดที่เป็น ชุดที่เป็นโทนสีเข้มนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นใส่โทนสีอ่อนมันก็จะช่วยให้เราตัวดูดูบวมมากขึ้น แต่ถ้าเราใส่ชุดสีเข้มไปทางโทนแบบดำเทาสีเขียวเข้มสีกรมอะไรประมาณนี้นะคะ สีเฉดเทาๆดำๆขึ้นไปพวกนี้นะคะ มันจะทำให้เราหุ่นดูแบบเพรียวดูผอมมากขึ้น อย่างที่เห็นกันนะคะ ชุดนี้จะบอกว่าเป็นชุดแขนกุด ซึ่งแอนก็มีความมั่นใจในการใส่แหละ ถึงแม้เราจะแขนใหญ่ก็ตามนะคะ มันก็จะช่วยให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะเคลื่อนไหวตัวได้สะดวกแล้วก็คล่องแคล่วมากขึ้นเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องต้นแขนใหญ่ถ้าเรามั่นใจเราก็ใช้วิธีออกกำลังกายนะคะ ช่วยให้มันแบบว่าดู firm และกระชับขึ้น อันนี้ก็สามารถช่วยเสริมสร้างความมั่นใจของเราได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเห็นว่าชุดนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างเรียบ แต่สังเกตให้ดูด้านหลังชุดกันค่ะ ว่าจะเป็นชุดที่แบบมีลูกไม้เพิ่มลูกเล่นใน detail ด้านหลังนะคะ ชุดแบบนี้ก็จะทำให้เราดูเซ็กซี่ขึ้นด้วยค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่สองที่แอนนำเสนอวันนี้นะคะ ชุดที่สองเนี่ยจะเป็นชุดแยกท่อนก็คือเป็นเสื้อและกระโปรงนะคะ เนื่องจากแอนเป็นคนขาใหญ่และสะโพกใหญ่ด้วยจริงๆสะโพกตอนนี้ปาเข้าไป สามสิบแปด นิ้วแล้วค่ะ จริงๆเมื่อก่อนสาวๆอยู่ที่ สามสิบหก เองนะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคุณแม่ คลอดลูกไปแล้วสองคนกระดูกเชิงกรานทุกอย่างก็ขยายแผ่แถมแบบว่าน้ำหนักมันมากขึ้นกว่าตอนสมัยสาวๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ชุดแยกท่อนมันก็มีข้อดีนะคะ คือทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น แต่แต่แต่ หุ่นอย่างเราที่ควรพึงระวังก็คือแอนเป็นคนมีสะโพกและขาขาเรียกได้ว่าไม่ยาวเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะใส่กระโปรงที่แบบยาวเกินหัวเข่าไปเยอะ อย่างเช่นครึ่งน่องอย่างเงี้ยค่ะ ห้ามเด็ดขาดเลย เราควรจะใส่กระโปรงที่แบบเหนือเข่าหรือสั้นไปเลยนะคะ การใส่กระโปรงสั้นไปเลยก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือทำให้เราดูแบบว่าขายาวมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือควรใส่กับรองเท้าส้นสูงด้วยนะคะ ส่วนเสื้อเนี่ยก็ตามสไตล์เลย อยากจะใส่แขนกุดสายเดี่ยวอะไรอย่างนี้เอาที่เรามั่นใจนะคะ แต่สิ่งที่อย่างหนึ่งที่ควรพึงระวังมากเลยก็คือควรจะใส่เสื้อสอดทับชายเสื้อเข้าไปในกระโปรงนะคะ เพราะว่าการปล่อยชายเสื้อออกข้างนอกให้คลุมสะโพกจะทำให้เรายิ่งดูตัวโตมากขึ้นค่ะ เรามาต่อกันที่ชุดที่สามนะคะ ชุดเดรสค่ะ ชุดเดรสเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าแม่ๆหลายคนคงอยากจะใส่ชุดชุดเดรสออกมา แต่ว่าคงมีปัญหาว่าใส่ยังไงให้สวยและให้เหมาะกับตัวเรานะคะ อย่างเป็นคุณแม่เนี่ยที่มีพุงย้วยๆเนี่ยแอนแนะนำเลยว่าให้ใส่ชุดเดรสที่เป็นชุดสั้นหน่อยนะคะ ก็คือแค่เหนือหัวเข่าก็พออาจจะไม่ต้องสั้นแบบมาก เพราะว่าเรายังต้องรักษาภาพลักษณ์ความเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ แต่ที่พึงระวังมากเลยก็คือชุดที่ควรจะเป็นชุดเข้าเอว และมีกระโปรงที่บานเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะ จะเรียกว่าเป็นชุดเดรส เข้าเอวกระโปรงทรง เอ ดีกว่าเนาะ จะเป็นชุดลักษณะลักษณะนี้ ซึ่งแอนมีเยอะมากๆเลย คืออย่างน้อยถ้าเอวเราไม่ได้เล็กจริงๆ ชุดนี้ก็จะอำพรางให้เราดูแบบว่ามีเอวหรือมีสะโพก ถึงแม้แม้แต่คนที่แบบคุณแม่บางคนไม่มีสะโพกก็สามารถใส่ชุดนี้ได้นะคะ เพื่อเสริมให้เราดูมีสะโพก แล้วก็หุ่นดีมากขึ้น คล้ายๆแบบมี S shape ค่ะ เป็นไหล่เอวแล้วก็เป็นสะโพกลงมาอย่างนี้ อ่าส่วนแม่ๆคนไหนนะคะ ที่เป็นแนวแบบว่าใส่สปอร์ต healthy อะไรประมาณนี้ อยากจะใส่ชุดเดรสให้ได้สวยๆ การใส่เดรสทรงปล่อยก็ไม่ผิดค่ะ แต่ว่าเราต้องเลือกให้เหมาะกับรูปร่างของคุณแม่อย่างเรานะคะ อย่างแอนเนี่ยชุดแนวสปอร์ตแอนก็มีเยอะนะคะ เวลาเราใส่เนี่ย เดี๋ยวขอทำความเข้าใจก่อนชุดแนวสปอร์ตจะเป็นชุดเดรสที่เป็นทรงตรง คืออกเอวสะโพกเท่ากันเป็นทรงทรงตรงลงมาแบบนี้นะคะ การใส่ให้สวยเราควรจะยึดที่สะโพกหรือหน้าอกของเราเป็นหลัก อย่างเช่นคนที่มีหน้าอกใหญ่มากก็ควร เอ่อเลือกชุดให้แบบใหญ่กว่าหน้าอกสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าคนไหนที่แบบอกเล็ก เอวพอประมาณและสะโพกใหญ่ก็ควรจะยึดที่ใหญ่กว่าสะโพกนิดนึง อย่างแอนสะโพกสามสิบแปด ชุดที่ใส่แล้วกำลังจะสวยพอดีเลย ก็คือชุดที่สะโพกสี่สิบนิ้วนะคะ ก็คือให้เราใส่ประมาณพอดีตัวส่วนใดส่วนหนึ่งที่ใหญ่ที่สุด ไม่ว่าจะอกหรือสะโพก หรือบางคนที่พุงใหญ่มากๆนะคะ ก็สามารถวัดที่พุงเป็นเกณฑ์ได้ประมาณนั้น ก็คือให้ใส่ให้สวยก็คือให้ใหญ่กว่าส่วนที่ใหญ่ที่สุดของเราเนี่ยสองนิ้ว ชุดนั้นก็กำลังจะสวยเลยค่ะ สำหรับชุดที่แอนเอามาให้ดูเป็นชุดสุดท้ายเป็นชุดที่ห้าในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดที่เรียกว่าออกจะดูเรียบร้อยแต่เราจะเพิ่มความโก้เก๋เข้าไปในชุดนะคะ และชุดนี้ต้องบอกว่ามันสามารถอำพรางความบกพร่องในส่วนแขนของและขาของเราได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือการใส่เสื้อที่แบบแขนเป็นลักษณะแขนศอกหรือแขนยาวไปเลยนะคะ มันตรงนี้ก็จะเสริมสร้างความมั่นใจได้ได้ให้เราได้อย่างดีเลยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราแบบแขนใหญ่ยกแล้วแขนจะห้อยไหมอะไรประมาณนี้สำหรับกางเกงก็จะมีกางเกงที่เขาเรียกว่าทรงสกินนี่หรือทรงแบบเข้ารูปขาเดฟอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าการใส่กางเกงสำหรับหุ่นคุณแม่อย่างเราควรจะใส่ที่เอวสูงนิดนึงไม่ไม่ควรใส่เอวต่ำนะ เพราะการใส่เอวต่ำแปลว่าเอวเนี่ยมันจะรัดอยู่ที่สะโพกสะโพกบนนะคะ ไม่ใช่สะโพกล่างเนาะ สะโพกบน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนของพุงที่มันแบบสามารถปริ้นเวลาเรานั่งอย่างเงี้ยมันก็ห้อยออกมาเป็นกองนะมันก็จะดูไม่งามนะคะ แต่ถ้าเราใส่กางเกงที่แบบเอวสูงมาถึงระดับอาจจะถึงสะดือของเราประมาณนี้ มันก็จะทำให้เก็บกระชับหน้าท้องของเราได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะแอนมีทิปเล็กๆน้อยๆนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นข้อห้ามเลยสำหรับคนหุ่นแบบแอนนะคะนั่นก็คือการใส่เสื้อคอปาดแบบนี้ค่ะมันจะทำให้หุ่นเราแบบว่าดูแน่นดูตันดูอะไรไปหมดเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อยืดที่เป็นแขนกระบอกเล็กๆแต่ว่าเป็นแขนยาวอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ควรจะใส่เหมือนกันเพราะว่าเวลาเราใส่มันจะช่วยแบบ รัดต้นแขนแล้วก็ดูเน้นมากเลยคือถ้าเราจะใส่แขนยาวก็ควรจะใส่แขนที่แบบ พองๆหรือแบบหลวมๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะหรือถ้าเสื้อเชิ้ตก็เป็นแขนกระบอกเล็กๆแต่อย่าใส่เสื้อยืดที่เป็นแขนยาวอะไรประมาณนี้ หวังว่านะคะทุกคนคงจะได้ประโยชน์จากการแต่งตัวในสไตล์แม่ๆทำยังไงให้สวยและดูดีแบบแอนนะคะวันนี้แอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากให้แอนทำคลิปในลักษณะไหนหรือให้ข้อมูลแบบไหนที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเม้นบอกมาได้นะคะวันนี้แอนต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมนะคะถ้ารักกันชอบกันต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย